บุญคูนเมืองขอนแก่น ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่ห้า คำว่าบุญคือความดี ทำความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็เป็นบุญ คำว่าบุญนี้มีความสำคัญมาก และตัวบุญก็มีความสำคัญ ในนิธิกันตสูตร พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้ว่า บุคคลจะมีรูปร่างสวยงาม บุคคลจะมี สวดทรงอันดีสัพพเมเตนรปติสิ่งเหล่านี้ย่อมได้มาเพราะบุญ บุคคลจะมั่งมีสีสุข บุคคลจะมีเกียรติมียศ สัพพเมเตนรปติสิ่งเหล่านี้ย่อมได้มาเพราะบุญ บุคคลจะได้เป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ สัพพเมเตนรปติสิ่งเหล่านี้ย่อมได้มาเพราะบุญ บุคคลจะได้เป็น พระ พระอริยบุคคลเป็นพระโสดาสกิทาคาพระอนาคาและพระอรหันต์ สัพพเมเตนรปติสิ่งเหล่านี้ย่อมได้มาเพราะบุญ บุคคลจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าสัพพเมเตนรปติสิ่งเหล่านี้ย่อมได้มาเพราะบุญ บุญคือความดีที่เกิดจากการกระทำ ของคนเราด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ นี่คือบุญ บุญเกิดขึ้นโดยนัยยะตามที่กล่าวมานี้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญ ถ้าสมปรารถนาก็เป็นเพราะบุญ คุณนี่คือคุณให้มันสูงขึ้น บุญคุณเมืองก็คือ คุณให้มันสูงขึ้นในเมืองขอนแก่นเจริญรุ่งเรืองให้คนมาอยู่เมืองขอนแก่นมั่งมีสีสุขมีเงินลอยมากให้มันมีเงินล้านเงินโกดไปตั้งแต่เด็กคูณเมียนบ่ล่ะเอออายุก็ให้มันคูณมากมูลคูณนี่ไป คูณแปลว่ามาก เออ เออ แต่ได้ให้เข้าใจได้คำว่าคูณตัวนี้ คำนี้คุณสระอุแปลว่าความดีของคน เออ <laughs> คน ความดีของคน ผู้ผู้นั้นมีมีบุญมีคุณ คือความดี เพราะฉะนั้นให้เข้าใจคำนี้ให้มากที่สุดคำว่าคุณแปลว่าหนุนทรงเฮาอยากห่างอยากมีไก่มาคุณ อยากอยากได้หลายก็ ให้มาคุณนี่มันหลาย อยากให้ได้ฐานะดีก็มาคูณอยากมีความรู้ก็มาคูณเพิ่มพูนหนุนขึ้นให้มันสูงขึ้น อันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการ